บรรยากาศการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดจันทบุรีค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะคะมีประชาชนเดินทางออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างบางตาค่ะ ในวันนี้ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั่วไปในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีทีมข่าว CTV ได้ลงพื้นที่ออกสำรวจบรรยากาศการเลือกตั้งตั้งแต่เปิดหีบเริ่มให้ลงคะแนนเลือกตั้งในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลมะขามพบว่าบรรยากาศการมาลงคะแนนเสียงของประชาชนที่โรงเรียนบ้านมะขามซึ่งเป็นหน่วยเลือกตั้งที่สามและสี่ของหมู่ที่หนึ่งตำบลมะขามเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดจันทบุรีบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงามีประชาชนเดินทางมาลงคะแนนเสียงค่อนข้างบางตาโดยในเขตเลือกตั้งที่สามหมู่ที่หนึ่งตำบลมะขามมีจำนวนของผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้นสี่ร้อยสามคนมีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งสองคนคือหมายเลขหนึ่งนายศาสตราวุธเครือลอยสังกัดพรรคชาติพัฒนาและนายชินวัฒน์หาบุญพาดหมายเลขสิบห้าสังกัดพรรคเพื่อไทย ซึ่งในเขตอำเภอมะขามทั้งหมดได้แบ่งหน่วยเลือกตั้งออกเป็นหน่วยย่อยทั้งสิ้นห้าสิบสองหน่วยทางนี้แต่ละคณะกรรมการประจำหน่วยได้เปิดให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้นั้นก็ยังไม่พบความวุ่นวายการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าเข้มแต่ละหน่วยการเลือกตั้ง ขณะที่หน่วยเลือกตั้งของอำเภอขลุงซึ่งทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังศาลาประจำหมู่บ้านของหมู่ที่สองตำบลตะปอนโดยสถานที่แห่งนี้ได้จัดเป็นสถานที่เลือกตั้งของประชาชนในหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองตำบลตะปอนอำเภอขลุงซึ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดจันทบุรีโดยบรรยากาศก็ยังคงเป็นเช่นเดียวกับที่เขตของอำเภอมะขามคือบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเช่นกันมีประชาชนเดินทางออกมาใช้สิทธิ์ช่วงเช้าอย่างบางตาเจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าเข้มตลอดการเลือกตั้ง ทางนี้บรรยากาศโดยรวมของการมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดจันทบุรีภายหลังจากที่เปิดหีบบัตรปรากฏว่าส่วนใหญ่มีประชาชนมาลงคะแนนกันอย่างบางตาหากเทียบกับทุกครั้งที่ผ่านมาโดยการเลือกตั้งในครั้งนี้ที่มีประชาชนมาใช้สิทธิ์กันน้อยอาจเป็นเพราะเบื่อการเลือกตั้งที่ซ้ำซากจำเจหรือต้องการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้ง และจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยได้ทราบว่ามีประชาชนเดินทางมาลงคะแนนเสียงบางตาไม่คึกคักเท่าที่ควรอย่างไรก็ตามไม่มีรายงานปัญหาการเลือกตั้งมีแต่เพียงการหาที่เลือกตั้งซึ่งอาจจะมีการสับสนบ้างแต่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็คอยให้ข้อมูลแก่ประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์จนผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ จากการเปิดเผยของนางวารุณีมโนปลัดอำเภอขลุงกล่าวว่าจากการตระเวนไปตามหน่วยต่างๆรอบนอกในพื้นที่หลายๆตำบลในช่วงเช้ามีประชาชนมาลงคะแนนเลือกตั้งไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกหน่วยเงียบเหงาทั้งนี้พันตำรวจเอกชวลิตนาคสุขผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรขลุงกล่าวว่าบรรยากาศโดยรวมเป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีเหตุการณ์ใดๆโดยการเลือกตั้งครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากตำรวจตระเวนชายแดนจากค่ายเจ้าพระยาบดินทร์เดชานำกำลังตำรวจตระเวนชายแดนมาช่วยดูแลความเรียบร้อยร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรขลุง โดยพื้นที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบสาม มีคุณยายวัย เก้าสิบ ปี ที่ลูกหลานพามาลงคะแนน ชื่อคุณยายทองเจือวิเชียรฉัน โดยคุณยายเป็นมารดาของนายสมหมายวิเชียรฉัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้เดินทางมาลงคะแนนในครั้งนี้ด้วยค่ะ ขณะที่บรรยากาศการนับคะแนนของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเขตเลือกตั้งที่ สาม จังหวัดจันทบุรีที่อำเภอมะขามนั้น การนับคะแนนค่อนข้างรวดเร็ว เมื่อผู้สื่อข่าวไปถึงพบว่าเพียงเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง การนับคะแนนก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่และกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยรักษาความปลอดภัยในตำบลต่างๆ ประกอบด้วย ตำบลอ่างคีรี ท่าหลวง วังแซม ฉมัน ปัทวี และตำบลมะขามก็ได้ทยอยกันนำหีบบัตร วัสดุอุปกรณ์และบัตรเลือกตั้งที่ทำการนับคะแนนเสร็จสิ้นแล้ว นำมาส่งยังคณะกรรมการส่วนกลาง เพื่อรวบรวมนำส่งคืนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีต่อไป โดยในอำเภอมะขามมีจำนวนหน่วยเลือกตั้งทั้งสิ้น ห้าสิบสอง หน่วย มีประชาชนมาใช้สิทธิเลือกตั้งในครั้งนี้เฉลี่ยแล้วคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทางด้านว่าที่ร้อยตรีกิติเวชสายพัฒนะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ สาม จังหวัดจันทบุรีได้เปิดเผยว่า บรรยากาศโดยรวมตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้จนกระทั่งการนับคะแนนเสร็จสิ้นนั้น บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่หากมองถึงการมาใช้สิทธิ์ของประชาชนแล้วอาจจะดูน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งในคราวก่อน อย่างไรก็ดีนะคะในการนับคะแนนเลือกตั้งครั้งนี้ยังไม่สามารถทราบได้ว่าใครจะได้เป็นสสของจังหวัดจันทบุรีทั้งสามเขตโดยจะต้องรอการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เป็นการเลือกตั้งเพิ่มเติม สำหรับหน่วยเลือกตั้งที่มีปัญหาและผลการนับคะแนนจะได้ทราบกันอย่างแน่ชัด ทางด้านกกต.ได้เปิดเผยว่าน่าจะเป็นวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรืออีกหนึ่งเดือนข้างหน้าค่ะ
อ๋อสภาพที่เราเห็นในนี้เป็นเป็นเพียงอำเภอเดียวนะครับในเขตเลือกตั้งที่สามเพราะว่าเขตเลือกตั้งที่สามนั้นสี่อำเภอคือสอยดาวโป่งร้อนมะขามแล้วก็ขลุงวันนี้อำเภอมะขามก็เป็นจุดจุดหนึ่งจำนวนหน่วยไม่มากนักก็คือห้าสิบสองหน่วยนะครับผู้มาใช้สิทธิ์อาจจะที่มะขามอาจจะน้อยไปสักนิดนึงนะครับอยู่มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆโดยโดยประมาณนะครับดังนั้นถึงได้ถามว่าทำไมจึงมาเร็วนะชั่วโมงกว่าๆมาแล้วก็โดยโดยภาพรวมๆก็คือส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยก็จะเป็นคนเก่าๆที่เคยรู้จักในเรื่องของการทำในเรื่องของหน่วยเลือกตั้งมาแล้วนะครับจะมีบางคนท่านในมือใหม่แต่ว่าก็ทำงานได้ค่อนข้างดีรวดเร็วนะครับโอ้
มีปัญหาอะไรไหมคะในวันนี้
ปัญหาในเรื่องตั้งแต่ตอนเช้าแต่แปดโมงยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็จะมีเล็กๆน้อยๆก็คืออาจจะไปไม่ตรงเวลาบ้างอะไรเงี้ยเฉพาะกรรมการนะ ส่วนใหญ่ภาพรวมๆแล้วเป็นเป็นภาพที่ในเขตที่สามค่อนข้างดีครับนะ
และในส่วนของผู้มาใช้สิทธิ์นะคะมีปัญหา
ผู้มาใช้สิทธิ์ไม่มีปัญหา ก็มีบางหน่วยแจ้งเรามาว่า ขอโทษขออนุญาตเนาะว่าแม้กระทั่งนกหวีดเขาก็มาใช้สิทธิ์คนที่เป่านกหวีดก็มาใช้สิทธิ์ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องของประชาธิปไตยที่เขาใช้ได้เต็มที่ของเขาครับเพียงแต่ว่าในคูหาเขาจะกาเบอร์อะไรนั้นเป็นสิทธิ์ของเขานะครับก็จะออกมาลักษณะอย่างนั้นนะฮะ
ถือว่าผู้จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เป็นไปตามที่คาดหมายไหมคะ
อาจจะน้อยไปไปกว่าที่เราคาดหมายเพราะว่าที่อำเภอมะขามหรือในเขตสามเราเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นตัวอำเภอมะขามเองหรือว่าอำเภอใกล้เคียง อยู่ในเขตสามเรานี้นะครับแต่ค่อนข้างรอบนี้อาจจะสักหกสิบกว่าๆร่วมๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นบางอำเภอถ้าค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณสักหกสิบ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ